ต้าวบุญถือ
<laughs>
<laughs> หัดลำให้หลานหน่อยเบิ่งดู
โอ
อันนี้บ่ทำนองพื้นเด้
้ เออ
เอาทำนองขอนแก่นที่ที่บ่เป็นทำนองพื้น
เออ อืม
ได้อยู่ตัวทำนองขอนแก่นที่ที่เป็นนุ่มหน่อยแหม
เออ
ทำนองนุ่มหน่อยผู้บ่าวซ้ำหน่อยลำแหมเออเอาว่าเบิ่ง
มัน มันมันมัน
ว่าลองเบิ่งก่อนก็ได้ให้หลานฟังนี่นี่นี่ให้บักลา
มันมัน มันบ่ได้มันบ่ว่าเดี๋ยวดูเนาะเออ
ไออุ่นนี่ ให้ไออุ่นนี่ฟังเบิ่งหรอกให้ไออุ่นได้ทำนองนี้นำมันก็สิแหวกออกจากทำนองพื้นหน่อยนึง
เออ อันแต่ก่อนที่นอน
เอาว่า
รัตนศิลป์มาฮอดแล้วพวกพ่อแม่จุฟังดีๆเนาะ
เออมันคนละก่อนเออ
มันคนละก่อน เออ บ่ทวนมันกับลำว่ามันเป็นลำเป็นกระเราจังหวะลำแบบแบบธรรมดาอยู่เออ
อืมละมันคนละก่อนอันนี้มันออกสมัยใหม่น้อยหนึ่ง
อืม
มันเป็นออกไปสมัยใหม่นะ
รัตนศิลป์คือเนี่ยเสียงสูงลงเสียงขึ้นอะไรบัด
นี่ละเสียงนี่ละ
เออ
อืม
รัตนศิลป์คือแก้วสามประการนั้นล้ำค่า
รัตนศิลป์คือแก้วสามประการอลัมคานี่ละ
รัตนศิลป์นี่คือแก้วสามประการนั้นล้ำค่า
เออเนี่ย
ผู้อินตาเป็นรากเงาผู้อินตาเป็นรากเงาให้เฮาได้สืบสาน เป็นหมอลำพื้นบ้านได้ขับกอบเหมือนบุญพ่อแม่เอ้ยประเพณีบ่เคยสูญเตรียมค่ายหายสิ้น พินมาฟังเรื่องยับก็มาหันหน้าใจ เห็นพี่น้องตั้งใจจัดพิธีก่อตั้งกองบุญไว้ใหญ่โตพ่อแม่เอ้ย อาลาวัดโกโก้เดลดาดเป็นสาย เลี้ยงเป็นไร่แถวถันว่าเป็นเมืองสวรรค์แท้ บุญนี้แหมเป็นแนวตั้งหลอมใจคนให้สว่าง มีพระสงฆ์ได้สืบสร้างมีพระสงฆ์จึงได้สร้างบุญนั้นจึงเกิดมา กรรมการทุกส่วนหนารุ่นตั้งแต่มีบุญคุณลูกหลานมาเอาบุญให้คิดตีเอาไว้ ประเทศไทยมีวัดว่าได้มาไหว้ ยามตายได้เผาจี รักษาวัดไว้ดีๆอย่ามาตีเช่นขาด ฮักกันไว้อย่านายกันพ่อแม่เอ้ย ผู้ใดเคยว่านั่นก็แม่นพระมาติกาผู้ใดตายว่านั่นก็แม่นพระมาติกาส่งวิญญาณไปดีให้จื้อจำว่าเอาไว้
โอ้สุดยอดที่สุดยอดสุดยอดเออ
เรียกว่า มัน
บักลาสิว่าได้บ่บัด
มันจะจำได้บ่ลูกหล่ะ
พอได้อยู่ครับ
บักบักลาว่าลองเบิ่งกันนะว่าจักหน่อย
เนาะเสียง เสียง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 อะไรเออ
เอาเอาจับหนังสือว่าเบิ่ง
เออ
คันผิดก็
เออ
เอาเอาแค้นขึ้นให้
เออ
หลานหน่อยดู
อ๋อคนมันเป็นคนละคีย์ครับ
เออ
ตีคนละขี้ติเอาขี้บักลาเลยสั่นบ่ต้องเอา
ครับแม่นครับ
เออ
ขี้ตา
นี่คือแก้ว
เออ
รัตนศิลป์
เอาเสียงหน่อยของโทษเลิศลูกโลดของหลานโลด
รัตนศิลป์นี่คือแก้วสามประการอันล้ำค่า
อืม
ผู้อินตาเป็นหลักเงาเอาได้สืบสาน
ผู้อินตาเป็นรากเงาให้เฮาได้สืบสานใช่ล่ะพ่อจาดบอกละบอกลูกนี่ เอามันคนละชี้
โอ้ ไม่ใช่ใช่นั่น
มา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 
ให้ใช่นั่นคือพ่อพ่อพ่อ
ชาตินั่งนั่งหัน
อะไรเรื่อง
นั่งนี่แหละ สิเป็นอะไร
เออนั่งหันละนั่งหันละ
เออ
เต้านี่ใจห้อยเลย
บ่อย่าใช่นั่งแค่
มาดูลูก
มันวังหันตำผล
เออ
อืมเอาว่าด้วยล่ะ
โอ้เสียงไปดีเนาะ
เอาเสียงมาเอาตามเสียงมาลาเลย
เออมีด้วยโอ้
ว่าว่าลองเบิ่ง
รัตนศิลป์นี่คือแก้วสามประการอันล้ำค่า
เออนี่
อืม
ผู้อินตาเป็นรากเงาให้เฮาได้สืบ
ผู้อินตาเป็นรากเงาให้เฮาได้สืบสาน
เออใช่อย่างนี้
ผู้อินตาเป็นรากเงา
ให้เฮาได้สืบสาน
ให้เฮาได้สืบสาน
เออ
เป็นหมอลำพื้นบ้านได้ขับกองงานบุญ ประเพณีบ่ได้สูญเสื่อม
ประเพณีบ่เคยสูญ
บ่เคยสูญ
เสื่อมเคยได้หายสิ้น
ประเพณีบ่เคยสูญเสื่อมค่ายได้หายสิ้น
พินนามาฟังเรื่อง
พินหน้ามาฟังเรื่องยับเข้ามาหันหน้าใส่ เห็นพี่น้องตั้งใจ จัดพิธีก่อตั้งกองบุญไว้ใหญ่โต
จัดพิธีก่อตั้งฉลอง
กองบุญ กองบุญไว้
กองบุญไว้ให้ใหญ่โต
อารามวัดโกโก้
เดียรดาเป็นสาย
เลี้ยงเป็นไล่แถวทันว่าแม่นเมืองสวรรค์
แก้ว
บุญดีแหม่เป็นแนวตั้งล้อมใจคนให้สว่าง มีประสงค์จังได้สร้างกองบุญจังเกิดมา
เออ
กรรมการทุกทั่วนาล้วนตั้งแต่มีบุญคุณ
ลูกหลานมาเอาบุญ
ลูกหลานมาเอาบุญ
ให้คิดดีเอาไว้ ประเทศไทย
มี
มีวัดว่าได้มาไหว้
ประเทศไทยมีวัดว่าได้มาไหว้
ยามตายได้เผาจี รักษาวัดไว้ดีๆอย่ามาตีเข็นขา
อย่ามาตีเข็นขา
ฮักกันไว้อย่า
นายกัน
ใน
กัน
อย่านายกันพ่อแม่เอ้ย
อืม
ผู้ใดตายว่านั้น
ก็แม่นพระมาติกา
พระมาติกา
กะกะเป็นพระมาติกา
ผู้ใดตายว่านั่นกะมุนพระมาติกา
ให้จื้อจำ
ผู้ใดตายว่านั่นกะมุนพระมาติกา แม่นมนต์ว่า
ผู้ใดตายว่านั้น
แม่น
กะมุนพระ
มาติกา
ผู้ใดตายว่านั้นกมลพระมาติกา ส่งวิญญาณให้ไปดี
ให้จื้อ
ให้จื้อจำเนาะเอาไว้เออเออเออลงสิล่ะ
ให้จื้อจำเอาไว้
เออนั่นน่ะ
มันสนแหละมันมีลูกพ่อว่าอยู่ไปดีๆเนาะป้า
เอาเราอีกเอาอีกรอบสองประจาดผ้าว่า
เอามันวันว่ามันง่ายอุ่นเลย
เอามันมีลูกข้อยังวะ
เออ
เลยบ่อยากให้ล่ำปกปกนะมันมีวันฮอนวันเล่นวันเล่นเสียงว่ามันเสียงแหลมดีขึ้นไหม
โอ้ย
รัตนศิลป์นี่คือ
ทำไงก็จัดเช่นเอา
สามประการอลัมค่าขึ้นสิล่ะ
ผู้อินตา
เป็นลากเอา
ให้เฮาได้สืบสาน
เป็นหมอลำพื้นบ้านนะครับกอมงานบุญ ประเพณีบ่เคยสูญเสื่อมคายได้หายสิ้น พินหน้ามาฟังเรื่องยับเขอมาหันหน้าใส เห็นพี่น้องตั้งใจ จัดพิธีก่อตั้งกองบุญไว้ใหญ่โตพ่อแม่เอ้ย
กองบุญไว้ใหญ่โตพ่อแม่เอ้ย
โตพ่อแม่
แม่เอ้ย
เออนั่น
อารามวัดโกโก้
เดียร
ดาดเป็นสายเพียงเป็นลายแถวทัดว่าแม่นเมืองสวรรค์แท้
ว่าเป็นเมืองสวรรค์เทเออล่ะ
ว่าแม่นเมือง
เมืองสวรรค์แท้
บุญนี้แม่ บุญนี้แม่เป็นแนวตั้งล้อมใจคนให้สว่าง มีประสงค์จังได้สร้าง
เออนั่น
บุญนั้นจังเกิดมา
เนี่ย
กรรมการทุกทั่วนาล้วนตั้งแต่มีบุญคุณ ลูกหลานมาเอาบุญให้คิดดีเอาไว้ ประเทศไทยมีวัด
มีวัดว่า
ได้มาไหว
ประเทศไทยมีวัดว่า
มีประเทศไทยมีวัดว่าได้มาไหว้ยามตายได้เผาจีน
ประเทศไทยมีวัดว่าได้มาไหว้ยามตายได้เผาจี
เออนั่น
รักษาวัดไว้ดีๆอย่ามาตีแก่นขาหากันไว้อย่านายกันพ่อแม่เอ้ย
เออ
ผู้ใดตายว่านั้น
กมลพระมาติกา
มาติกา
กมลพระมาติกา
ส่งวิญญาณ
ให้ไปดีให้ชื่อ
ส่งวิญญาณให้ไปดี ให้จื้อจำน้องเอาไว้เออ
ส่งวิญญาณให้ไปดีให้ชื่อจำ
เอาไว้
ให้ชื่อจำเนาะเอาไว้
เออนั่นน่ะโอ้ยมันได้
ดีเยอะ
ข้าวเดียวไข่
มีลูกข้อไหม
เอาไปทองเด้อหล่ะเด้อ
ครับ